สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ ในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาในคลิป Pick a Card นะคะ แต่ว่าจะเป็นการดูดวงโดยภาพรวมเนาะของชาวผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนมกราคมกุมภามีนาคมปี 2565 นะคะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังกันนะคะ แต้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แต้วมี Facebook Page เนาะชื่อว่า Red Lips Telling นะคะ ก็ไปกดติดตามกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะติดตามแต้วนะคะ ในมุมมองอื่นๆที่ไม่ใช่การเป็นแม่หมอนะคะ แต้วยังเป็น Traveler ด้วยนะคะ ก็คือนักเดินทางเนาะนะคะ มีเพจที่ชื่อว่า Red Lips Journey นะคะ ไปกดติดตามกันได้ใน Facebook นะคะ ก็แต้วทิ้งลิงก์ทุกอย่างเนี่ยไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ฝากติดตามกันด้วยเนาะนะคะสำหรับคลิปเนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนเนาะ คลิปนี้เนี่ยเป็นพลังงานโดยภาพรวมนะของหลายคนที่เข้ามาฟังนะคะ เรื่องราวอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย คุณอาจจะได้รับสารบางอย่างจากจักรวาล หากประโยคหรือว่าเนื้อความในคลิปส่วนไหนที่คุณรู้สึกอินหรือว่าขนลุกเนี่ย ประโยคนั้นนะคะ อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชีวิตจากจักรวาลที่ถูกนำส่งผ่านแต้วมาสู่คุณ แต่ถ้าหากคุณไม่อินหรือว่าไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกองที่คุณ เอ้ย ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคลิปนี้เลยเนี่ย คลิปนี้อาจจะไม่ใช่สารสำหรับคุณนะคะ ประมาณนี้ ซึ่ง การดู ไพ่ในวันนี้เนี่ย คือแต้วจะใช้วิธีการโดยดูจากพลังงานรวมของคุณก่อนว่าคุณจะเจออะไรบ้างนะคะสำหรับชาววันเสาร์เนาะ นะคะ แล้วก็จะใช้ไพ่อีก3สำรับเพื่อที่จะดูเสริมในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรัก แล้วก็จะมีไพ่ตัวช่วยด้วยนะคะ แต้ว shuffle ไพ่ไว้ให้ทั้งหมดแล้วเนาะเพื่อย่นระยะเวลานะคะในการทำคลิปเนาะนะคะ มีหลายหลายท่านเนาะบ่นว่าคลิปมันแบบกว่าแต้วจะแบบสับไพ่เสร็จอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ใช้เวลานานเนาะนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ เริ่มจากที่พลังงานของชาววันเสาร์ก่อน พลังงานโดยภาพรวมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะ ตัวคุณเป็นยังไงคะ Page of Pentacles วางประมาณนี้แล้วกันนะคะ ขอเล็งกับกล้อง โอ้ ใบที่2 Ten of Pentacles น่าอิจฉาเวอร์ๆนะคะ ชาววันเสาร์เนี่ยน่าอิจฉา <laughs> Strength The Star โอ้ ชีวิตดีนะคะเนี่ย Temperance โอ้ สัญญาณที่ดีของการเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะ โอ้ Six of Wands ดีจังเลยอ่ะ ไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ชีวิตโดยภาพรวมเนี่ยคือสุขกายสบายใจดีเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้าง 3 เดือนนี้ The Hermit โอ้ <laughs> การงานเป็น Hermit Four of Cups นะคะ Three of Swords นะคะ The Star นะคะ อ๋อ อันนี้ในเรื่องของการเงินเนาะ คุณได้ไพ่ The Star อุ้ย Three of Swords คุณได้ Three of Swords Double นะคะ Double Three of Swords เนาะ มันเป็นประเด็นเรื่องอะไรเอ่ย Five of Wands ความรักนะคะ คุณได้ไพ่ The Tower นะคะ โอ้ Three of Cups ใบสุดท้าย Seven of Swords นะคะ โอเค ทีนี้ไพ่ตัวช่วยของคุณเนาะนะคะ Child ไพ่เด็กนะคะ มีพลังงานของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่พรหมยานนะคะ คุณได้พระขันธกุมาร อุ๊ย ก็แอบรู้สึกว่าจะเป็นเด็กเหมือนกันเนาะ ต้องไปอ่านดูความหมายนะคะ เดี๋ยว พูดให้ฟังเนาะนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะสำหรับชาวผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงราย เดือนมกราคมกุมภามีนาคมเนาะนะคะ ตัวคุณเนี่ยได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ นั่นหมายถึงว่า ใครบางคนในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนใช้จ่ายเงินเป็นอะใช้จ่ายเงินด้วยความมีสติรอบคอบนะคะ หรือว่าใครบางคนอาจจะเริ่มต้นเพิ่งที่จะเริ่มต้นลงทุนในอะไรบางอย่างเนาะ ซึ่งคุณอาจจะยังมีความรู้ไม่มากนักอยู่ในระหว่างการศึกษาหาความรู้อะไรแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วคือในช่วงเวลานี้คุณมี ลักษณะคือฐานะทางการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดี คือดีมากๆเลยเพราะว่า10เหรียญขึ้นเนาะนะคะ ใครบางคนแบบอู้ฟู่เนาะในช่วง3เดือนนี้นะคะ ถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การขายของค้าขายอะไรเงี้ยธุรกิจอะไรต่างๆออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือขายได้ดีเนาะขายสินค้าเนี่ยได้ดีในช่วงเวลานี้เลยนะคะ เหมือนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใครบางคนคุณอาจจะ เหมือนเขาเรียกว่ามีการ ปรับสมดุลหรือว่าเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะไรบางอย่างมาเนาะทำให้คุณมาอยู่ที่จุดนี้นะคะมันเหมือนมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ได้การงานอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหมือนทำให้ชีวิตคุณอะเหมือนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะเหมือนในช่วงเวลานี้ใครบางคนโฟกัสในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษเนาะแล้วก็คือเหมือนคิดเงินได้เงินอะนะคะ แต่เหมือนโดยภาพรวมอะช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้ทำงานแบบ เหมือนต้องใช้ความอดทนในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ strain ขึ้นอะเนี่ยเหมือนแบบใครบางคนอาจจะได้ร่วมงานกับคนอื่นๆอะที่แบบ คนมากหน้าหลายตาอะไรแบบนี้คุณอาจจะต้องใช้ความ เขาเรียกว่าความเป็นผู้นำหรือว่าความที่แบบ ความเป็นตัวคุณอะความเป็นมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าถ้าใครบางคนที่เป็นชาววันเสาร์เนาะแล้วก็มาดูคลิปนี้นะแล้วคุณเป็นผู้หญิงอะคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีความแกร่งมีความเป็นผู้นำสูง สามารถที่จะเหมือนกับ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าคนก็ได้นะคะแบบถ้าอยู่ในองค์กรเนาะอาจจะเป็นหัวหน้าคนอะไรเงี้ยมีลูกน้อง ในความดูแลของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่แบบอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เพราะว่า10เหรียญมานะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้อาจจะมี ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่างเงี้ยให้เช่านะคะที่แบบเป็นให้เช่าอ่ะมันจะเกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์ได้เนาะหรือว่าเป็นแบบในเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างหรือว่าการทำธุรกิจอะได้เหมือน เป็นฟีลแบบเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้หรือว่าเป็นคนที่อาจจะเหมือนมีการศึกษาในเรื่องของการลงทุนก็ได้แบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นประเภทของคนที่แบบเหมือนใช้เงินแบบ อย่างรอบคอบอ่ะมีความรอบคอบในการใช้เงินอย่างนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะทีนี้เนี่ยต้องมีความรู้สึกว่านะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงกำลังคิดแบบ ว่าจะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะปรับสมดุลเปลี่ยนแปลงชีวิตในอะไรบางอย่างเนาะอาจจะเป็น อย่างเช่นนะถ้าใครบางคนที่อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายปีนี้อาจจะแบบลองมาดูซิว่าจะออกกำลังกายมากขึ้นได้อย่างไรหรืออาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านนะคะบ้านที่พักอาศัยของคุณให้มันแบบ น่าอยู่มากยิ่งขึ้นให้มันแบบเหมือนเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ เขาเรียกว่า temperance มาเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตให้มัน flow อ่ะให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะให้มันเหมือนพัฒนามากขึ้นเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะใครบางคนอาจจะคิดที่จะซื้อ บ้านใหม่ก็ได้เนาะที่พักอาศัยใหม่นะคะเพราะว่าไพ่10เหรียญก็ มันเป็นไพ่ของบ้านได้เช่นเดียวกันเนาะแบบความเป็นที่สุดอะไรเงี้ยนะคะ ใครบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้านเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย move จาก หอไปอยู่สมมติเคยเช่าหอพักก็เปลี่ยนไปอยู่คอนโดแล้วก็ซื้ออะไรเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับอาจจะเป็นการลงทุนในอะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันเนาะนะคะแต่ว่ามันจะเน้นหนักไปในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอะในมิติต่างๆให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างนี้เนาะนะคะ แล้วก็นะในอนาคตเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังคาดหมายเนาะในทุกๆอย่างในเรื่องโดยรวมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนาะ Six of Wands ขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าใครบางคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ รับราชการนะคะหรืองานที่ต้องดีลกับคนอื่นๆเนาะนะคะงานที่ต้องใช้ความอดทนสูงในโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องใช้เวลานานในการทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จในไม่ช้าไม่นานนี้เนาะตามที่คุณคาดหวังโดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการเนาะที่อาจจะ ทำงานมาเป็นเวลานานหรือว่าทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างมาเป็นเวลานานนะใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังคาดหมายเอาไว้เนาะ ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะคนที่เข้ามาฟังนะคะเต้า ชาววันศุกร์เนี่ย อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ได้นะคะ หรือว่าราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นธาตุไฟเนาะหรือว่าเกิดในลัคนาราศีกุมได้นะคะ กุมได้นะคะแล้วก็ จะเป็นชาวลัคนาราศีธนูได้นะคะแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีกันได้เนาะนะคะที่ต้องเห็น คืออ่านตามไพ่เมเจอร์ที่เจอทั้งหมดเนาะนะคะทีนี้เรามาดูแยกนะคะในเรื่องของการงานเนาะการงาน ชาววันเสาร์เนี่ยคุณได้ไพ่ The Hermit นะคะแล้วก็ Four of Cups แล้วก็ Three of Swords นะคะ ต้องมีความรู้สึกว่าใครบางคนในช่วง3เดือนแรกเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเหมือนปลีกวิเวกอะถึงแม้คุณจะทำงานในองค์กรหรือทำงานในบริษัทก็ตามแต่เนาะมีความรู้สึกว่าคุณจะปลีกวิเวก คือไม่รู้ใครบางคนอาจจะเป็นหัวหน้าคนหรือเปล่ามันก็เลยอาจจะทำ มันก็เลยอาจจะแบบอยู่ในจุดแบบนี้ได้ที่ปลีกวิเวกได้เนาะหรือว่าแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องอย่างเงี้ย เหมือนคุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อย เหมือนคุยกับคนรอบๆข้างหรือเพื่อนร่วมงานแล้วแบบไม่ค่อย smooth อะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียว <laughs> มันอาจจะมีปัญหาอะไรจุกจิกให้คุณต้องคิดหรือต้องกังวลในเรื่องของการงานนะคุณก็เลยเหมือนกับอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็เหมือนหาวิธีในการแก้ปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะมีแนวโน้มที่จะไปศึกษาต่อเพื่อที่จะนำมาพัฒนาในเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะ Hermit เป็นการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเนาะหรือว่าจริงๆการงานอันนี้มันหมายถึงการเรียนก็ได้นะใครบางคนเด็กๆนักเรียนนะคะก็จะไปศึกษาต่อในจุดที่มันสูงขึ้นหรือถ้าคุณทำงานแล้วคุณก็อาจจะมี plan ที่จะศึกษาต่อในปริญญาโทอะไรเงี้ยเนาะ นะคะต้องใช้เงิน ในการลงทุนเพื่อความรู้ของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะหรือว่าถ้าใครที่ทำงานองค์กรเนี่ยอย่างที่แต้วบอกไปเนาะที่มันมีจำนวนหลายคนใช่ไหมคะเหมือนคุณจะมีเรื่องที่แบบไม่ค่อยลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานของคุณก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งอะถ้าใครที่เป็น เจ้านายเนาะถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วคุณเป็นอยู่ในฐานะของหัวหน้าหรือเจ้านายเนี่ย คุณอาจจะเหมือนกับมีความเขาเรียกว่าไม่ค่อย พอใจในผลงานหรืออะไรบางอย่างของลูกน้องของคุณก็เป็นไปได้นะคะ มันก็เลยเหมือนทำให้เกิดข้อขัดแย้งกันในเรื่องของการทำงานอะนะคะ ใครบางคนอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่เป็น perfectionist อะแบบ ต้องการงานที่ดีพร้อมต้องการงานที่ perfect อะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะแบบไม่ถูกใจคุณอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เลยแบบรู้สึกว่า แบบอยากที่จะมาหาทางวิธีการหรือแก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองหรือว่าค่อนข้างที่จะเบื่อในการที่จะดีลงานกับคนอื่นๆอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะคือให้ระวังอะระวังในเรื่องของการทำงานมันก็จำเป็นที่จะต้องทำงานกับคนอื่นๆใช่ไหมคะให้ระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกับผู้คนได้ง่ายเนาะในช่วง3เดือนนี้เนาะก็อยากจะเตือนกันนะคะแต่ว่า Hermit เนี่ยพลังงานของตัวคุณอะ Hermit เขาเป็นคนใจเย็นอะเป็นคนรักสันโดษเป็นคนที่เหมือนเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอะคือต้องมีความรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้แหละว่าถ้าสมมติว่าปัญหามันเกิดแล้วสมมติถ้าคุณอยู่ในฐานะของการเป็นหัวหน้าหรือเจ้านายอะถ้ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดจากลูกน้องของคุณอย่างเงี้ยคุณก็ คือสามารถที่จะใจเย็นแล้วก็ค่อยๆฟังเหตุฟังผลได้เหมือนกันแต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าในส่วนของบางคนที่อาจจะเป็นมีความเป็น perfectionist สูงทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบนะคะในเรื่องของการทำงานเนาะเรื่องนี้มันก็อาจจะต้องค่อยๆดูค่อยๆปรับกันไปทีละส่วนอย่างนี้นะคะ แค่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการผิดใจกันการใช้คำพูดที่แบบมันอาจจะทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้มันทำให้งานแบบไม่ราบรื่นหรือว่าไม่ smooth เนาะนะคะลองดูนะคะ ทีนี้ แยกในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่ The Star นะคะได้ Three of Swords แล้วก็ Five of Wands นะคะ ต้องมองว่านะ ถึงคุณจะได้ดูแยกในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่ดีคือ The Star ใบเดียว สองใบนี้เป็นไพ่เสียนะคะThree of Swords แล้วก็ Five of Wands เนาะแต่ว่าดูในภาพรวมของคุณเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยนะคะคือไพ่พลังงานรวมของคุณดีมากนะคะ ดีมากเลยแหละแล้วคุณได้เนี่ย Page of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles นะคะดังนั้นเนี่ยเต้าเลยมีความรู้สึกว่านะ ใครบางคนในช่วง3เดือนนี้คุณอาจจะค้นพบหนทางหรือว่าวิธีการในการลงทุนอะไรใหม่ๆบางอย่างนะคะที่มันอาจจะนำพา income เข้ามาสู่คุณอะเป็นอีกทางนึงอาจจะเป็นรายได้ทางที่2ที่3อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะ นะคะแต่ว่ามันมีไพ่ที่คุณจะต้องระมัดระวังเนาะมันอาจจะมีความติดขัดในเรื่องของการใช้เงินหรืออะไรบางอย่างเนาะหรือว่า เหมือนไพ่เตือนให้คุณอะเลิกเขาเรียกว่าเลิกนิสัยทางด้านการเงินที่แบบไม่ค่อยดีอะนะคะในช่วง3เดือนนี้เนาะเพื่อที่จะทำให้การเงินของคุณ smooth มากยิ่งขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งอะต้องมีความรู้สึกว่าใครบางคนเหมือนมีทุนอยู่แล้วอะมาก่อนหน้านี้ที่คุณทำอะนะคะอาจจะมีเงินทุนอะไรบางอย่างที่เป็น cash อะเป็นเงินสดอะไรอยู่แล้วแล้วคุณเตรียมที่จะเอาไปลงทุนอะไรเงี้ยให้ระวังการลงทุนที่มันแบบผิดแปลกไปหรือว่าการลงทุนที่มันมาจากคนอื่นๆที่มาแนะนำคุณอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะให้ใช้ วิจารณญาณของคุณแต่แต้วรู้สึกว่าคุณผ่านไปได้เพราะว่าเนี่ย Page of Pentacles ขึ้นในตัวคุณนะคะนั่นแปลว่าอะไรคุณสามารถที่จะ ใครบางคนมีความรอบรู้ในเรื่องของการเงินอะแล้วก็ณขณะนี้บางคนมีการศึกษาเพิ่มเติมที่เป็นความรู้ในเรื่องของการเงินเนาะเพื่อที่จะเหมือนเอามาเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย ลงทุนในส่วนของเงินที่คุณมีอยู่หรือเงินที่คุณได้มาที่เป็นเงินก้อนใหญ่อะไรเงี้ยที่บางคนได้มาจากการทำงาน หนักเป็นเวลาหลายปีอะไรเงี้ยหรือว่าได้จากมรดกทรัพย์สินอะไรก็ได้หรือได้มาจากการที่ขายอสังหาริมทรัพย์การขายที่ดินการอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคุณได้เงินก้อนใหญ่มาคุณกำลังเหมือนหาวิธีที่จะ เอามันไปลงทุนอยู่อะไรเงี้ยมาเป็นการหาความรู้เพิ่มเติมอะไรแบบนี้เนาะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วคุณอาจจะได้ค้นพบนะ The Star บอกอาจจะได้ค้นพบวิธีการลงทุนใหม่ๆ ที่คุณค้นพบด้วยตัวของคุณเองแต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่แบบมันผิดประเภทไปอะไรเงี้ยหรือว่านิสัยอะไรบางอย่างอย่างเช่นถ้าใครที่แบบ อาจจะเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งแต่แบบเหมือนช้อปปิ้งแล้วไม่คิดอะอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนซื้อเสื้อผ้าไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าเห็นแล้วก็ซื้อเลยแบบไม่ได้ผ่านการแบบคิดใคร่ครวญก่อนอะไรเงี้ยเห็นปุ๊บซื้อปั๊บอะไรเงี้ยนะคะเป็นทำนองนี้แล้วพอเอามาจริงๆแล้วคุณไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยคุณอาจจะเหมือนกับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนิสัย อะไรบางอย่างในเรื่องของการใช้เงินเนาะโอ้ Temperance มันเป็นในเรื่องของปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยก็ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะเปลี่ยนแปลงทุกมิติของชีวิตอะประมาณนี้นะคะ จริงๆไม่น่าห่วงเนาะไม่น่าห่วงนะคะไม่น่าห่วงแต่ว่าด้วย background ที่เป็นการเงินดีอยู่แล้วเนาะ จึงไม่น่าห่วงแต่ว่าใครที่เป็นชาววันศุกร์ที่มาฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าการเงินคุณแบบมีปัญหาติดขัดอยู่เลยนะขณะนี้นะคะ มีแนวโน้มว่านะคะมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเนาะเพราะเนี่ย10เหรียญคือไพ่ ที่สุดของความร่ำรวยเลยนะคะคุณ 10เหรียญมาเนี่ยคือคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆทางด้านการเงินเนาะหรือว่ามันอาจจะมาจากการงานก่อนก็ได้เนาะนะคะที่นำไปสู่แบบ หนทางในการสร้างเงินสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับคุณอะแล้วจะมาปลดล็อกในเรื่องของปัญหาทางการเงินที่คุณมีอยู่อะนะคะมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะแต่คุณก็ต้องร่วมมือกับตัวเองนิดนึงก็คือลดละเลิกในสิ่งที่มันไม่จำเป็นเนาะสิ่งฟุ่มเฟือยหรือว่าการใช้เงินที่แบบไม่ถูกไม่ควรอะไรเงี้ยนะคะเขาก็พยายามปรับปรุงนิสัยของตัวเองด้วยเนาะอีกทางหนึ่งเนาะนะคะ ทีนี้มาว่าถึงในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยคุณได้ The Tower นะแล้วก็ Three of Cups แล้วก็ Seven of Swords นะคะซึ่งความรักเนี่ยเต้าจะไม่ได้อ่านแบบลงลึกถึงรายละเอียดทั้ง3สถานะนั่นก็คือคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่มีคู่เนาะจะเอาตามฟีลที่เต้ารู้สึกว่าไพ่อยากจะสื่อสารสำหรับคนสถานะนี้อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งแว็บแรกตอนที่ไพ่เปิดออกมาเนี่ยเต้ารู้สึกเลยเนาะอยากที่จะเตือนคนที่มีคู่ก่อนเลยนะคะคนที่มีคู่เนี่ย หรือจริงๆจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนเต้าแอบมีความรู้สึกว่าคนมีคู่เนี่ยคุณ ให้ระมัดระวังการเขาเรียกว่าเหมือนการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดแย้งกันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะนำพาไปซึ่งแบบ เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่มันปุบปับฉับพลันอะนะคะ ให้ระมัดระวังเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้อารมณ์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย การทำร้ายร่างกายก็ดีคือให้พูดจากันด้วยเหตุผลนะคะ นะคะ แล้ว มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนถึงจุดที่แบบมันจะต้องไปจากกันอะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแต้วพูดในแง่ของคนที่ มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะ คนที่เป็นคู่ที่แบบอาจจะเป็น toxic relationship อะไรเงี้ย เป็นคู่กรรมอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แบบมันอาจจะถึงจุดที่มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบความสัมพันธ์มันต้องจบลงหรือว่ามีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ มีปัญหาข้อขัดแย้งอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง Three of Cups กับ Seven of Swords ออกมาบอกนะแต่จริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากทายไปในทิศทางนี้เนาะแต่ว่า ไพ่มันชัดมากนะคะ เนี่ย Three of Cups เนี่ย มันอาจจะหมายถึงการมีมือที่3ก็ได้ หรือว่าการมีคนกลางเข้ามาแทรกในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยแล้ว Seven of Swords ขึ้น คือการเหมือนตัวคุณไม่ก็ตัวคนรักของคุณที่เหมือนอาจจะแบบ ทำอะไรบางอย่างแล้วไม่บอกอ่ะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ต้องปิดบังอยู่อะไรเงี้ยแล้วคือคุณจะได้รู้ความจริงนะคะในไม่ช้าไม่นานนี้เนาะถ้าเป็นเขานะถ้าเป็นเขาที่แบบปิดบังเรื่องราวบางอย่างกับคุณนะ คุณจะได้รู้นะอาจจะได้รู้แบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะเนี่ยเพราะ The Tower ขึ้นรู้แบบปุบปับฉับพลันเนาะบางเรื่องมันจะเคลียร์นะคะมันจะเคลียร์สิ่งที่เป็นความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปเนาะนะคะ แต้วรู้สึกประมาณนี้เลยแบบแรกที่ไพ่ขึ้นมานะสำหรับคนมีคู่เนาะ อันนี้คือถ้าสมมติว่าใครที่เป็นคู่ที่เหมือนรักกันดีอยู่แล้วนะคะมีความรักที่มั่นคงดีอยู่แล้วก็คือผ่านไปเนาะคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับส่วนที่คนที่เป็น คนโสดนะต้องมองว่านะคุณอาจจะได้เจอคนที่เหมือนกับเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรอะเข้ามาแบบเพื่อนก่อนที่ไม่ใช่ แบบพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะแบบ จีบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นการเจอกันในลักษณะของแบบเจอกันแบบกระทันหันอะนะคะแต่ว่ามันเป็นในลักษณะของการเข้ามาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าให้ดูกันไปก่อนเนาะเพราะว่า Seven of Swords เตือนว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้มากนักเกี่ยวกับเขาหรือว่ายังรู้ไม่หมดอะไรแบบนี้นะคะมันมีเรื่องที่มันยังปิดบังกันอยู่อะไม่ได้ 100% ที่เปิดเผยให้คุณเห็นอะนึกออกไหมนะคะดังนั้นให้ใช้เวลาในการศึกษากันไปก่อนเนาะความรักที่ดีมันต้องผ่านการศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันในทุกแง่ทุกมุมเนาะแล้วเราจะได้รู้ว่า เรากับเขาเนี่ยเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่าเนาะนะคะแบบนี้ ประมาณนี้นะต้องเห็นพลังงานแบบนี้เนาะ แอบรู้สึกอย่างหนึ่งนะ ถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นสถานะความรักไหนก็ตามนะ สิ่งที่แต้วอยากจะบอกเลยนะ ในเดือนนี้คุณควรโฟกัสในเรื่องของการเงิน มากๆนะคะ เพราะการเงินดีมากเนาะการเงินดีมาก แค่มีเรื่องที่ต้องเตือนนิดนิดหน่อยๆเนาะแต่ว่าคือเงินมารอคุณแล้วอะให้คุณคิด คือคิดว่าจะเอาไปทำนู่นทำนี่หรือว่าทำอะไรบางอย่างลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็ศึกษาหาความรู้ให้ดีนะคะ คือชีวิตคนเรามันก็บางทีแบบ มันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดทุกอย่างหรอกคุณนึกออกไหมมันก็อาจจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสลับกันไปอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเจอแบบเรื่องอะไรที่ไม่ดีให้เราไปโฟกัสเรื่องที่ดีของเรานะคะแบบแล้วส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็แก้ปัญหาไปหรือว่าปล่อยวาง ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางเนาะนะคะ ชีวิตก็เป็นประมาณนี้แหละ ทีนี้ไพ่ตัวช่วยของคุณนะคะ ใช่ You care deeply about children and they readily respond to your love. All children, including your own inner child, require love, affection, and attention. We can clear and open your heart and schedule so that you can give more time and energy to the children who need you นะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าให้คุณโฟกัสในเรื่องของเด็กที่อยู่ในความ ดูแลของคุณนะ อาจจะเป็นลูกคุณหลานคุณหรือคนในบ้านที่เป็นเด็กๆนะคะ ให้คุณโฟกัสในการแบบ ที่จะเลี้ยงดูให้ความรักหรือว่าสอนเขาอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าใครไม่มีเด็กเลยเนาะให้คุณโฟกัสใน inner child ในตัวคุณก็คือความเป็นเด็กในตัวคุณอะให้เอามันออกมาใช้นะคะคือ energy เด็กๆมันจะทำให้ตัวคุณไม่เครียดอะในชีวิตในช่วง3เดือนนี้นะ พยายามที่จะเหมือนออกไปใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แบบใช้ชีวิตแบบเด็กๆ ไม่ต้องซีเรียสกับชีวิตมากก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ลองดูเนาะมันเหมือนจะเปิด ทำให้ vibration หรือว่า คลื่นความถี่ในตัวคุณอะมันสั่นสะเทือนในระดับที่สูงขึ้น แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่ายขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยนะคะ พระขันธกุมาร อันนี้เป็นไพ่พรหมยานเนาะนะคะ เต้าให้มาเป็นไพ่ตัวช่วยนะ ซึ่งพระขันธกุมารเนี่ยก็เป็นมีความเป็นเด็กอีกแล้วนะคะ อาจจะมีแบบ พอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเด็กเนาะ นะคะ เนี่ยจริงๆไพ่ตัวคุณก็มีความเป็นเด็กเนี่ยเพจไพ่เพจคือไพ่เด็กนะคะคุณ แปลว่าแล้วอันนี้คุณก็ได้ไพ่เด็ก อันนี้ก็เด็กเหมือนกัน ก็แปลว่าแบบเหมือนจักรวาลอาจจะอยากให้คุณลอง โฟกัสที่ความเป็นเด็กในตัวคุณ ถ้าคุณไม่มีลูกมีหลานอะไรในบ้านนะคะถ้าคุณอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเนาะโฟกัสความเป็นเด็กในตัวคุณแล้วก็ลองเอา inner child ของคุณออกมาใช้ คุณอาจจะได้รับ แรงบันดาลใจดีๆ จากความเป็นเด็กที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณก็ได้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนทำให้ชีวิตมันแบบพลังงานคุณดีขึ้นนะคะ พลังงานคุณมีความสนุกมากขึ้นกับชีวิตอะไรเงี้ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยความหมายของ ไพ่พระขันธกุมารเนี่ย จะบอกคุณว่านะคะ ด้วยความที่คุณมี การเงินที่ดีเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลย ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะนะคะว่าไพ่ขันธกุมารอยากจะเตือนคุณว่าแหล่งเงินทองทรัพย์สินที่คุณได้มาเนี่ย ห้ามเกี่ยวข้องกับ การพนันสีเทาสีดำอะไรเงี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะมันจะทำให้คุณแบบเหมือนเสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะไม่ควรเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปพัวพัน เลยเนาะการทำงานเนี่ยขึ้นอยู่กับ ไม่ใช่การเงินของคุณจะขึ้นอยู่กับการทำงานที่แบบ สุจริตเท่านั้นนะคะแลกมาด้วยความสามารถของตัวคุณเองเนาะนะคะมันถึงจะได้รับผลตอบแทนที่แบบอย่างเงี้ยเป็นกอบเป็นกำเนาะนะคะ แล้วก็ จริงๆด้วยการระมัดระวังการใช้เงินฟุ่มเฟือยเนาะจริงๆเหมือนที่แต้วเตือนไปการใช้เงินอะไรบางอย่างนิสัยทางการเงินอะไรของคุณที่คุณต้องปรับนะคะ เนี่ยไพ่ขันธกุมารก็เตือนคุณเหมือนกันเนาะให้ระวังการใช้เงินฟุ่มเฟือย นะคะ เพราะว่าแบบเหมือนคุณอาจจะได้เงินมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าขาดการจัดการที่ดีแต่แต้วมองว่าคุณมีการจัดการที่ดีเพราะว่า Page of Pentacles ขึ้นนะเป็นคนที่จัดการการเงินได้ดีนะแล้วคือเงินก้อนใหญ่มาเนี่ย แต่ว่า คุณต้องจัดการได้อย่างแบบรอบคอบแน่นอนแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคุ้มค่ากับที่ได้ทำได้จ่ายได้เสียไปอย่างเงี้ยนะคะได้วางแผนเอาไว้เนาะนะคะ บทสรุปก็คือเนาะไพ่ขันธกุมารเนี่ยก็คือเหมือนกับ คนที่อ่อนวัยไร้ประสบการณ์แต่ว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์พิเศษเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างสูงนะคะสามารถนำทักษะความรู้ต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี จนกว่าจะพบหนทางแห่งชัยชนะและก็ความสำเร็จ ที่รออยู่ข้างหน้าอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ไพ่อยากจะเตือนคุณอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังในเขาเรียกว่าในเรื่องของ วุฒิภาวะในเรื่องของการเผชิญหน้าของปัญหาเนาะเพราะว่าไพ่เด็กขึ้นนะคะ อาจจะหลงผิดหรือว่าทำอะไรตามใจหรือว่าไร้สติอาจจะไม่ได้ รู้จักคือชั่งน้ำหนักอะชั่งน้ำหนักสิ่งที่คุณกำลังทำอย่างเงี้ยควรให้รู้จักสงบสติอารมณ์นะคะ เหมือนคุณต้องใช้ความรอบคอบนะคะ เยอะๆในการตัดสินใจหรือว่าแก้ปัญหาเนาะนะคะ ชีวิตถึงจะสามารถที่จะพ้นปัญหาวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดีเนาะ แต่ว่าต้องมองว่าตัวคุณมีอยู่แล้วนะคะเนี่ย คุณเป็น strength ด้วยอะ strength คือคนที่เหมือนกับมีลักษณะของความแข็งแกร่ง แล้วก็เหมือนกับสามารถที่จะสยบอะ ปัญหาต่างๆ สามารถที่จะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวได้อะคุณอาจจะใช้วิธีการนี้ก็ได้ในการแบบแก้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนาะ ที่มันสร้างความวุ่นวายอะไรบางอย่างให้กับชีวิตคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเชื่อว่าจะผ่านไปได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะในภายใน3เดือนนี้นะคะ ก็โอเคประมาณนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามกันนะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะ วันนี้สวัสดีค่ะ